กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวก้อยห้วยยางเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวก้อยห้วยยางกะมาเฮือนย่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ย่าเฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้สู่กินเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังแต่ง กำลังปรุง เริ่มเพิ่นว่าเพิ่นหย่องยานอกยานางใส่แล้วเนาะ สาวก้อยหากะมาแต่เฮือนพี่น้อง กะตาถ้าเพิ่นแกงให้กินเนาะมื้อนี้ จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บ ไปเบิ่งไปชมนำกัน แต่เก่าบ่พลาดเนาะพี่น้อง แซ่บหลายเพิ่นว่า มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้กะหน่อไม้สดครึ่งหนึ่ง หน่อไม้ทงครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย สาวก้อยกะแต่งเครื่องกับพ่อน้องออยว่าสิออกไปขุดสวนหมากสาลีเนาะพี่น้อง เพิ่นให้วันละ 100 บาทเนาะ สิไปเบิ่งนำกันพี่น้อง จักใหญ่จักกว้างปานใด ยังบ่ได้เห็นสวนเนาะ จักสิได้ขุดบ่ได้ขุด <laughs> พ่อน้องออยมานำหลังเนาะพี่น้อง ไปหับงานก่อนเลย จักยังบ่ได้เห็นสวนหมากสาลีเดี๋ยวนี้ <laughs> ถ้าเพิ่นแกงสู่กินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งมาชมหน้าตาของวิธีเพิ่นแกงหน่อไม้เนาะ แซ่บหรือบ่แซ่บเนาะพี่น้อง กะฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวก้อยแหน่เด้อ นี่เนาะพี่น้อง ย่าเพิ่นกะกำลังเฮ็ดกำลังปรุงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ใส่หมากพริกดิบเนาะ มันก็อาจสิบ่แดงปานใดเนาะ ใส่ตะโละหรือว่าปลาแดกกะปูหรือว่าปลาแดกเขียดบ้านเฮาเนาะทุกคน แล้วก็เพิ่นสิใส่เติมด้วยหมากบวบเพิ่นว่า นี่ก็สิเป็นผักเมี่ยงเพิ่นเนาะพี่น้อง ผักกระถินบ้านเฮาหรือว่าผักกระเสกเนาะ หมากกระเสก ผักบง หน้าตาของเพิ่นก็เป็นตากิน แล้วก็มีหลายอย่างใส่เนาะ นั่นก็สิเป็นเห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดแห้งเนาะ ได้เห็ดแห้งมาใส่ โอ้ มันบ่แช่แต่เหิงมันสิ
อ้าว เฮาก็ไปเอา มันลืม
มันแล้วมันสิสุกอยู่นะจ้ะ
สุก
สุกบ่ นี่เนาะพี่น้อง
กระเทียมเอาสุก
เห็ดแห้งเนาะ เพิ่นเก็บมาแล้วเพิ่นก็ตากแห้ง เพิ่นใส่หมากพริกดิบ
ยังมาหล่อจัง
เพิ่นใส่หมากพริกดิบพี่น้อง นี่ ปล่อยเลย ย่านคนบ่มักกิน ย่านคนกินเผ็ดหั้นเด้ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาไปค้างเนาะพี่น้อง ตอนนี้เห็ดเพิ่นก็กำลังเริ่มสิอ่อนแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็เตรียมเอาหม้อไปค้างแล้วเนาะ นี่ก็สิเป็นผักมะหะเนาะพี่น้องนี่ ผักมะหะ หรือว่าผักมะระบ่ บ่ฮู้ <laughs> นี่เนาะพี่น้อง หม้อเพิ่นก็เอามาค้างเลย น้องออยกับพ่อเพิ่นก็ <laughs> บ่ควันไฟบ่ น้องออยสบายดีแน่ลูก น้องออยหัวลาย สบายดีแน่ หนาวบ่ สบายดีดู สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงดู <laughs> คนเป็นหืดเนาะพี่น้อง เป็นคล้ายๆแบบปอดบ่แข็งแรงเป็นขี้ขยือเนาะ อาการเพิ่นนะ กึกกากกึกกาก ยามลมแบบนี้อากาศเปลี่ยนให้คักเลย มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้นำกันเนาะตอนเที่ยงตอนบ่ายเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่บ่อยู่เนาะไปโรงหมอนำสาวเข่งล่าสาวลาว น้องเพิ่นก็ได้ออกแต่โรงหมอแล้วเนาะพี่น้อง ป้าโธ่ ใช่ไหมถ่ายชมวางเจ้า กินแกงหน่อไม้ซุ่มลุมกันเนาะพี่น้องมานี่พริกลูกโดดผู้ลายแท้ๆ อย่าใส่แล้ว <laughs> เดี๋ยวก็รอมันผดก่อนเนาะ ตอนนี้ย่าเพิ่นก็เริ่มผลึกเครื่องผสมเครื่องปรุงลงแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นเห็ดที่เพิ่นแช่ไว้ เห็ดหูหนู ใส่หมกบวบลงไปพี่น้อง แกงหน่อไม้แบบ ลาวๆ <laughs> แซ่บหลาย ใส่ตะโละ เต็มหม้อเฉย นี่เนาะพี่น้องตอนนี้กำลังเริ่มสิปรุงแล้วเนาะย่าเพิ่นกำลังซีมเพิ่นสิใส่ผักลงไปแบบนี้ ผักหยังผักคะบ่
ขะแยง
กับผักขะแยงเนาะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินหอมๆแซ่บๆเนาะมื้อนี้ กินอาหารเที่ยงกับแบบซุ่มแซวกันเนาะตามบ้านนอกอะไรพี่น้อง จะกินหมูกระทอกกระทะซุ่มแซวมันก็บ่มีเนาะ <laughs> กินแกงหน่อไม้นี่แหละ
นะ นะ
ในเฮือนนั่นแหละ
นะมาเด้อ
เอิ้นกันแล้วเนาะพี่น้องเฮือนไกล
กงนะก้อยแบบนี้
พอแหละมันสีผักอันนี้ คะสีคิวแหง พอดีชมๆ
โอ้ย
กรุงเทพก็เจ้าเอิ้นผักหยังบ่ มาเด้อมาเด้อยาย
อ้าว
ป้าเถอะ หน้าตาแบบอุ้ยแกงหน่อไม้บ้านเฮา
เฮ้ยมาเด้อมาเด้อ
โอ้เตรียมกับผักบ้านเฮา
เอิ้นน่ะตาย
เมี่ยง ตอนนี้กำลังตักเนาะพี่น้องมาเด้อ โอ้ เฮ้ยมาเด้อพี่น้อง กินกับหยาบาสิหลายคนมาเห็นช่องคนตอนนี้
อะไรมาเถิด
อันนี้ไปจะข่อยบาท เออ กินกับน้องออยสามคน กินดอกข้าวอย่างไอ้เฮาเนี่ย
เอาปะ
แซ่บ แซ่บหลายพี่น้องมาเด้อมาเด้อ พอดีแล้ว ว้าย น้อยหญ้าบักพริกยังคือเผ็ดแท้
พริกร้อนเลย
คือสิบ่เผ็ด
ชื่อพริก
ฮะ
ชื่อพริกชวน แล้วนะ บอกกินนะแม่เป้มหาเขาบ่เห็นอีตาอีตาเข้าโรงเรียนนะแม่ ก็บ่เห็นอีตาวะ เข้าโรงเรียนแล้วเนาะ บาย
พอเราไปเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดงาน ถ้าใคร ไว้เลยร้อย กุดกุมมักกะลี ไม่ได้ปลูกเองแล้วพี่น้องปีนี้
กินเด้อออยกินเด้อ
เป็นคนเหรอ
บ่เห็นอีนากับอีกอง จะไปค่ะ
เออเห็นไหมเออเขากินข้าวไหม
เอิ้นมาเอา
<laughs> เดี๋ยวป้าลูกกินข้าวเด้อไม่เอาเจียงน้ำอ้อยเด้อ น้ำอ้อยกินละ น้ำอ้อยบ่มีของกิน บ่มีเงินซื้อให้กิน
จะนายอิ่มของกินก่อนเด้อ เฮ็ดก็ได้
ไม่เคยกินจักเถื่อเห็ด
ยายบอกอันยายนะก็จะมาเอา บอก อยากเอาเอง ยาย บอกไอ้ใครตอนแม่แกงทำไมเยอะ
บ่เด้อบ่กินบ่ได้หยัง
มากินนะกระเจ้าพูนแหละมาเอาให้กระเจ้ามาเอา
เอากินอยู่บ่
กินอะไรอยากจะกินกัน
แซ่บแฮง
ข้าวป่นลายจะแชะ อยากพัดก็เฮ็ดบ่ได้เลย ผ่าเกิ่ง
เขาเรียกเขาเจ้า
ฮะ
เขาเรียกเขาเจ้าบ่
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าแล้วข้าวไม้อย่าง สามอย่าง
ข้าวผสมพันธุ์ <laughs> จะได้
อยากจะกินหอยคาง
ฮะ
หอยคางบ่
อืม เขาได้กินเขาบ่ได้กินยาเอ้ยเขาบ่มีเงิน เขามีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงเขาสิให้เจ้ากินโลดหอยแครงหอยคาง หอยจะก้อยเนาะ อยากให้พี่น้องเอ้ยว่าบ่ได้ น้องออยอยากบ่หอยแครง
ใส่ปาก
<laughs> น้องออยอยากบ่หอยแครง อยากแล้วเนาะบ่มีเงินซื้อเนาะพี่น้อง อยากกินปลาหมึกอยากกินหอยแครงเด้ อืออุ้ย โดยนะกว่าอือ ทั้งสะห้อนค่ะ บ่มีหมูกินกินจอกคน หนักกับดาน จะอิ่มแล้วจ้ะ ยายฮักกันมา
กินน้ำเนี่ยกูกินข้าวกูกินน้ำมันกูแล้วแต่กูกินน้ำ
อืม
ไม่ใช่จะเท่าตรง
โอ้ยเข้าไปกินแบ่กินเบอร์บ่เห็นว่ากับเสี่ยมึงหาโอ้ย
เออ
มึงมาติแต่
แม่ มักซิโลมันนะ บอกมันมาเอิญอยู่
ได้กระหูมาบ่
มากินน้ำมันก็ได้
เผ็ดอยู่นะ
ออกกันพุ่นยิบตำหุ่งนำเจดงใจ
ตำหูเนาะ
เดี๋ยวมันยิบกระปุ้น
ตำหุ่งเหิมเกี่ยวมันนี่ผัดยายทรายเอิญ
ที่ได้มาหูกูหู
บอบอบอกินมาเลย กินเพราะหายาก
มันจำไม่เคยเลย
ยายไม่หู
อืม ห่อทวงเกลียวมันแบบไง
หรือว่าเองอยากบอกเองจะกินข้าวบอก
พอได้เชื่อมือแต่เก่าก็ไม่ได้อยากแกงหน่อไม้มันนี่กูผัดอยากกูจะหา
เอาหรอก
บ่เบิด
กิน
กระปุ้นมันมีน้ำ อยากเอ้ยพันกระปุ้นพันหอยแครง
ก็จะกินเบียร์
ธรรมชาติมันมีเงิน น่าไปทำเขาคือถูกกันเด้อ
ถือเลขนะเป็นหกโต
กินจอก
ไม่เท่าว่าอยากกินเบียร์ประเทศชะม้อยนี่คือถูกแต่จะได้เพราะว่า
เขามีเด้เขาซื้ออะไรกินกัน อยากได้แบบนี้อยากได้
โอ้ ยมันยังไม่ดิ
มันต้องแซ่บ
แค่เด้อ ไปจะมาหา
ว่าตบประหมนะเจ้า
กินกับลมกินกับขี้ฝุ่นต้องแซ่บ แงะกับแคบ เอาไอ้หัวกัน พอหาบ่แม่นมาคุดคุมมะ
บอกอ่ะ แรกๆออกไปเบิ่งคุดบอกหรือในใดกูก็บ่จัก ไม่ใช่เพิ่นว่ะ
คุดอะไรจะมาเห็นเข้ามา
มันพูดมันจะไปกันนะ
โอ้ย มันบ่มีเวียกแล้ว
ผัวมันคือบ่บอกกูมา
เอาอีกแล้ว
บ่ได้ยืดแป้งหนัว
ว้าวอะไรก็ได้
เอ้าเนาะ
อันนั้นกูที่ถอยขาดองล่วงหน้าจ้ะ
มาต่อแล้วของมี บ่จะเสียเอ้ยกูช่วยเอ้ยล่ะ
เนาะอย่า
มันออกบ่เดือนนี่ก็เป็นดุเป็นไข่เป็นอย่างก็ดุเอออร่อย
แบ่งความมันบ่มีเก็บเลย
โอเคเบิดเกือบ2 ล้านล่ะ
เบิ่งไปบอกมันก่อน
แล้วกูอีก จะบอกมันอีก
บอแถบทั้งนี้สิเอาไปปลูกอันนั้นสิพุดประกบกัน กลางอันนี้ปลูกซื้อ ข้างปลูกถ่วงแตง
โอ้ยถกแต่กันมันคุดแล้วล่ะ มันใช้น่าแจกกระปู
เห็ดเป็นคุมแห้งน้ำหมักถั่วหมักแตงเบ้
เออก็เป็นคุ้มอะไรนะ
บ่
อันที่เจ้าที่ให้โคบ
เออ
ไม่ใช่น่าแจกกะปินะเจ้ะ
แล้วเห็นนะ
เนี่ยแจ่วกระปู
คอยบอกว่า
แจ่วกระปู
เขาบอกว่า
เฮ้ยเต้นคือจำแท้
เอ้า
มันเกิดน้อย
เฮ็ดแต่มันได้ข่าว
มาเถอะ เป้าแปดปีป่ะ
เอ๊ะ บักอายหัวควันเลยเฮ้ยกระเต้นคือดำนี่วะ
ให้หยาดถึกเลขเด้อ
ไปเบิ่งดอกไม้ ลูกเจ้าหาชิ้นอย่าง เจ้ามีเงินมีคำให้ตบพระซ้าย
คือบ่เฮ็ดอ่ะ
เดือนห้าผู้เพิ่นให้เฮ็ดเพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ดโลโลเลเล เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้ก็เฮ็ดบ่ได้ ปีใหม่เดือนห้า บาปมาแต่ชาติตะกี้ ลูกเขาฮะ
มันตีมาก
ผูกหมาตีหมา ผูกหมาไว้ทรมานมามาจ่องกรรมบ่ให้ย่างผูกหมาผูกแข้งไว้บัดนี้บ่ให้เพิ่นย่าง
เออ
บัดนี้เขาไปตบภาษาสี่กองเฮ็ดต้นต้นหนึ่งนำมาตัวนั้นสิย่าง มันสิเงยหัวสิไปเอง
มันเยี่ยมนะเฮ้ย
ตามความเชื่อว่าเฮ็ดไปเบิ่งเนาะเฮาก็เฮ็ดหลายอย่างเลยเฮาก็ได้ชุดเฮ็ดเลย
เบิ่งไปมันเนาะเฮ้ยไปแล้ว ไม่ยังตกทางปลามันน่ะ
ปลาดุกจะเปลือกเอาให้พวกมันยังบ่ได้แค่ปลาดุกพันเลยเจ้
เขาคือได้ ป่า
โอ้ยปลาดุกพัน
โอ้
เอาให้ตัวนึง
มาเผ็ดแซ่บๆ